อืมนี่คุณคิดไหมว่านี่กรงอะไร มันมีแต่ทางนี่คิดว่ากรงอะไรครับ ตอบง่ายๆกรงกระต่าย คุณไม่รู้ว่าในนี้มีกระต่ายใช่ไหมผมจะเข้าให้ดู มันจะขึ้นยากขึ้นเย็นนิดหนึ่ง กระต่ายผมไม่ โอ้ย อืมสวัสดีเจ้ามนุษย์ สวัสดีเจ้ามนุษย์ สวัสดีเจ้ามนุษย์ จำไว้ว่าที่นี่มันเขตแคบไม่ควรจะมาที่นี่ กระต่ายสลุมบอลโหได้แค่ ได้ที่สามของมัน นี่วิธีทำกรงนี้มันก็ใช้วิธีทันนะ นี่งบราคาถูกอะ ที่งบราคาถูก งบที่มือบ้านของผม อยู่ คลองแปดซอยสายสาร นี่ครับ